สวัสดีครับ สองถึงสาม วันนี้นะครับทั่วประเทศยังคงมีฝนชุกหนาแน่นครับขณะที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะครับอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากส่วนทะเลทั้งสองฝั่งครับคลื่นลมค่อนข้างแรงนะครับโดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร วันนี้ที่ภาคเหนือครับมีฝนกระจายอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับและอาจจะตกหนักบริเวณตอนกลางครับที่จังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็ลงมาถึงตอนล่างที่จังหวัดกำแพงเพชรและก็พิจิตรครับส่วนที่ภาคอีสานมีฝนน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับและอาจจะมีฝนตกหนักทุกจังหวัดทางตอนล่างคือตั้งแต่ที่นครราชสีมานะครับไปจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีครับ ภาคกลางครับมีฝนเกือบทั่วทุกพื้นที่เลยนะครับตกหนักส่วนมากที่จังหวัดนครสวรรค์ราชบุรีลพบุรีและก็จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงครับส่วนภาคตะวันออกมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเช่นที่ปราจีนบุรีจันทบุรีและก็ตราดส่วนพื้นที่อื่นๆก็มีฝนฟ้าคะนองเช่นเดียวกันครับ ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับวันนี้ฝนหนาแน่นโดยที่ฝั่งอ่าวไทยครับอาจจะมีฝนตกหนักทางตอนบนคือตั้งแต่เพชรบุรีนะครับลงไปจนถึงสุราษฎร์ธานีส่วนฝั่งอันดามันฝนตกทุกพื้นที่ครับและอาจจะตกหนักมากที่ระนองกับพังงา ขณะที่วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่คนกรุงเทพและปริมณฑลยังคงต้องเผชิญกับฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องครับและก็อาจจะตกหนักในบางแห่ง พายุไต้ฝุ่นซันปานะครับบริเวณด้านตะวันออกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์อาจจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะโอกินาวาของญี่ปุ่นครับขึ้นฝั่งที่คาบสมุทรเกาหลีใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อไทยแต่ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวนะครับตรวจเช็คสภาพอากาศกันก่อนด้วยครับ ส่วนสภาพอากาศทั่วโลกจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปชมกันเลยครับ หมดเวลาของลมฟ้าอากาศแล้วนะครับพบกันครั้งต่อไปในข่าวภาคค่ำสวัสดีครับ